มา มา โอ้ เจ้ายังจะมาลักของข่อยนี่ อ้า มื้อนี้น้ำคือออกดีแท้ หดผักหดหญ้าจังซี่ละซุมื้อ แต่ละเว็น แต่ละเว็นแต่ละวันก็ไม่ทำอะไร ก็ม่วนจังซี่ละข่อยนี่
หดสวนแล้วละบ่ ไปละบ่ เสร็จโจรละมื้อนี้ เสร็จโจร อ้าย น้ำลายแตก น้ำลายแตก แตก
เฮ็ดอีหยังล่ะแม่ใหญ่นี่ เฮ็ดอีหยังอะ เออ
ข่อยขอบักม่วงแหน่พ่อใหญ่
โอ้ เจ้ามาลักบักม่วงข่อยจังซี่บ่ได้เด้นี่
นี่ ไปเฮ็ดจังได๋ซั่น
โอ้ย เจ้าต้องขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านแล้วบาดนี้
ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านจังได๋ ข่อยบ่มีเงินพ่อใหญ่
บ่ได้ บ่ได้ เจ้าต้องขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน ต้องไปกินน้ำอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านแล้วแนวนี้
ไปขึ้นจังได๋ล่ะพ่อใหญ่ ไปขึ้นข่อยก็สิมีเงินเสียให้เจ้าบ่ ข่อยบ่มีเงิน
เอา เฮ็ดจังได๋กะซั่น
ก็แล้วแต่เจ้า แต่ว่าอย่าให้ข่อยขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านต่อ ข่อยบ่มีเงินเสียเจ้าพ่อใหญ่ เดี๋ยวข่อยไปแต่ข่อยอยากอายคน เฮ็ดจังได๋ก็ได้ แล้วแต่เจ้า
มากะซั่น มา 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 โอ้ เจ้ายังจะมาลักของข่อยนี่ โอ้ย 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 อยากได้อีหยังเก็บเอาเด้อนางเด้อ
ไปเมือแล้วบัดนี้
เมือแล้ว อยากได้อีหยังเก็บเอาเลย อยากได้หยังเก็บเอาโลด เก็บเอาเลย
สิมันดีแต่ทางบักม่วงมีแฮงพร้อม ฮู้จังซี่สิมาให้ลาวไหมคู่มื้อเด้อล่ะนี่